ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ไม่อยากเป็นเกียรติอันนั้นนะคะจะสิคะให้เปลี่ยนให้ถังซานยังดีกว่าอีก
โอ้โฮ โหดจัดเลยเหมือนกับเขากำลังจะไปหานี่แหละเนาะสองคนนี้แหละแล้วแบบมันอาจจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่า
เออทำไมพวกสำนักจักรวรรดิวิญญาณยุทธอยู่แถวนี้อะไรเงี้ย
อ่า
เออ
สรุปคือตัวแม่มาเลยนะ
ตัวแม่
โห
ดีไม่ดีแมงมุมที่ฉันว่าก็คืออันนั้นจริงๆนะ
อืมอืมอาจจะเป็นไปได้แหละที่เธอเห็นอ่ะ
อืม
อืมเขามา
เอามาสอดแนมอ่ะ
อืม
แล้วรู้แล้วมั้งเนี่ยว่าถังซานอยู่เนี่ย
แล้วถึงแม้ถังซานจะไปถึงแล้วอ่ะไม่รู้ว่าน้องก็ยังคิดอยู่นะว่าไม่รู้ว่าจะสามารถปะมือกับสำนักวิญญาณดูได้ไหมอ่ะ
ใช่ คือเพราะเหมือนกับปีปีตุงอ่ะเขาเลยขั้นนั้นไปนานแล้วอ่ะ
ใช่อ่ะ
อืมระดับโปรไซซีแล้วอ่ะอาจจะเป็นเทพแล้วอ่ะอันนี้คือที่เขาบอกว่าเขารอบรรลุนะก็คือบรรลุเทพ
อืม แล้วเขาแบบ ถึงแม้ถังซานจะมีตรีตัวเนี้ยแต่ว่าก็ยังใช้ได้ไม่แบบว่า 100% ใช่เพราะว่ายังไม่ได้เป็นเทพอะเนาะ
ไม่เต็มประสิทธิภาพอืม ใช่โอ้โห
นอกจากว่า ทวดจะยังไม่ไป ทวดอาจจะเออยังพูดไม่จบนี่หว่า
<chuckles> โอ้ยลืมของถังซานมาเอาของก่อนเออ
เออก็แบบลืมเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง <laughs> กลับมาก่อนแล้วก็ตามหลานมาว่าเอ้ยหลานไปไหน
เออเออ เออ เอออาจจะตาม
วิ่งตามมา
มาหาหลานว่าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงปู่ลืมทาง
<laughs>
<chuckles> มันนานแล้วปู่ลืมทางไป เกาะสมุทรเออ
เออเออมาถามทางเนาะเออ
เออ
เออว่ะให้เป็นอย่างนั้นดีกว่าเนาะ
<chuckles> เอออันนี้
ปู่หายไปหลายปีปู่ลืมทาง
งั้นสู้ไม่ได้แน่นอนเพราะทุกอย่างอะแทบคล้ายๆกันเลยอะแค่ไม่มีตีศูนย์แค่นั้นเอง
ใช
แต่เขาก็โหดกว่าอยู่แล้วไง
่ แต่ถ้าปู่มาแต่ถ้าทวดมามีสิทธินะเพราะว่าทวดก็ระดับใกล้ใช่ระดับเดียวกันแล้วก็มีอาวุธเทพอะไรเงี้ย
อาจจะสูสี เออ 99เหมือนกัน เฮ้ย ทวดน่าจะ100แล้วป่ะถ้าแบบถึงขั้นแบบ บรรลุแล้วอ่ะ
เมื่อกี้อะนะที่บรรลุกับทางจารย์อะ
อืม ใช่มันเป็นแบบกึ่งเทพกึ่งอะไรแล้วป่ะ
อาจจะเป็นไปได้ เออภาวนาให้ทวดกลับมาอะไรสักอย่างลืมอะไรก็ได้
เออ เออ
เนาะมีทางเดียว
เออ
หรือมันมีอะไรปาฏิหาริย์กับถังซานอีกไหมวะที่จะช่วยให้แบบปะมือกับสังฆทานเอยสังฆราชได้
เออ <chuckles>
โอ้สังฆราชเนี่ยเออ
เออ เนาะ
คิดไม่ออกเลยอ่ะ
มันจะยังไงอ่ะมันจะมีทางรอดไหนอ่ะ
โอ้ยสงสารน้องสองคนเดี๋ยวว่าตุยอีกนะเราเสียคนที่แบบเราไม่อยากให้ตุยไปแล้วคนนึงนะศิษย์พี่นะ
อืม เนาะถ้าสลายให้แบบให้ถังซานเข้าไปแล้วสลายให้ถังซานมันก็ไม่ได้เพราะถังซานไม่ได้พร้อมที่จะพร้อมรับวงแหวนแล้วไงระดับมันไม่ถึงอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจ
จะทำไงให้แบบ โอ้โหเขาอาจจะได้ไปแล้วจริงๆนะฉันว่า
ให้คนอื่นได้ไหมอ่ะไม่อยากให้น้องสองคนไปเป็น กระดูกวิญญาณเป็นห่วงให้เป็นห่วง
เนาะขอคนหนึ่งก็ได้ต้าเหมืองก็ได้อยู่
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฝั่งนั้นอ่ะเอาเป็นกระดูกวิญญาณให้คนอื่น
อืม อืมแต่เขามาโหดเลยนะเขาแบบเอาจริงจังอ่ะเพราะเขาเตรียมการมานานนะปีตรงอ่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนเขาว่าเขารอสักพักเขาจะมาล่าเขาก็มาจริงๆผ่านมาไม่ใช่เกือบ
อืม หลายปีอืม
10-20 ปีเลยป่ะเนี่ย อืมตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะโอ้
แต่เขาเสียลูกน้องเขาไปคนหนึ่งนะ
ใช่ราชทินนามพรหมยุทธ์เลยนะผู้หญิงคนนั้น
โหขนาดน้องใช้เฮือกสุดท้ายของน้องยังแบบสามารถทำลายได้โหดอยู่นะสายวิญญาณอะ
เออ อืม
กระดูกน่าจะพิเศษมากกระดูกพิเศษแบบนี้ขอให้ฝ่ายคนดีได้ไหมอย่าให้ฝ่ายคนไม่ดีได้ไหม
อืม แต่เขาว่าถ้าไม่ติดพิษอาจจะได้นานกว่านี้ไอ้นี่พิษมันแรงไง
อืมอืม ใช่
อืม
โอเคเดี๋ยวไปดู EP ต่อไปเลยนะคะ
ครับ